振り返れば数えきれない思い出が溢れ出してくる。
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอลทีวีนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ ANIME News นะครับผม รายการนี้เพื่อจะหา anime ใหม่ๆ หรือว่า anime ภาคต่อหรืออื่นๆมากมายนะครับผม อ่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้เรื่องประกาศที่จะทำตอนพิเศษนั่นก็คือเรื่อง สกิลไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลกนั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าโอ้เป็นข่าวที่โคตรจะดีใจเลยครับผม ผมบอกเลยว่าใครที่ค้างคาแบบว่า เฮ้ย จบไปเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากนี้ อ่ะ ถ้าใครยังไม่รู้จักเรื่องนี้นะครับผม เรื่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับพระเอกของเราครับ ยูยะครับ เป็นผู้ชายที่โดนแกล้ง อ่า โดนแกล้ง โดนรังเกียจที่สุด เขามีตัวที่รูปร่างที่อ้วนมากๆเลยนะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็ได้เสียคุณปู่ไป คุณปู่เขาทิ้ง ทิ้งประตูอีกประตูหนึ่งไว้อะ เป็นประตูแบบว่าที่ไปต่างโลกนั่นเองนะครับผม สำหรับเรื่องนี้เป็นแนวต่างโลกเช่นเดียวกันนะครับผม เขาจะใช้ skill ในโลกเดิมก็ได้ ใช้ skill ในโลกต่างต่างโลกก็ได้ ก็ถือว่าผมบอกเลยว่า โอ้โห ยูยะเนี่ยขั้นเก่งสุดๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าดีมาก anime เรื่องนี้ ลองเปิดใจดูนะครับทุกคน anime เรื่องนี้ดีสุดๆเลย อ่ะ โอ้โห เป็นข่าวที่ผมโคตรดีใจมากๆเลยครับผม อ่ะ ก็จบข่าวสาร Anime News ไปแล้วนะครับผม ผมบอกเลยว่า anime เรื่องนี้ ผมรอคอยมากๆครับผม อ่ะ ผมบอกเลยว่า เรื่องนี้จะฉายวันที่ สามสิบเอ็ด จะฉายวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า anime เรื่องนี้ รอติดตามกันได้เลยครับ ใครที่รออยู่ รอ รอดูกันได้เลยว่า เอ้ย เนื้อเรื่อง ย้ำว่าเป็นตอนพิเศษนะครับ ไม่ใช่ภาคสองหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ Anime บอลทีวีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
不安になってどうしたらいいのわかんなくって迷うこともあるけど、そんな時もきっとあなたがいてくれれば前を向けるんだ。こんな気持ちになるのは。